สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการหาเรื่องคุย World CEO ครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นเช่นเคยครับที่เราจะมาพบกันทุกวันอังคารแบบนี้นะฮะกับสองผู้ร่วมดำเนินรายการคุณเหน่งและคุณอ๋อสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับส
ับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
แม่เจอกันอีกรอบหนึ่งวันนี้ ผมบอกตามตรงว่าผมเอาเรื่องยากมาให้ เป็น CEO ที่คนบอกว่าแนวคิดของเขาเนี่ยมันมันยากมันซับซ้อนมันซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศ
โอ้โห
ขนาดนั้นเลยทีเดียวไม่ใช่แต่จะบอกว่ามันก็ลิงก์กับช่วงนี้เพราะว่าเป็น
เรื่องทรยศ
อือฮึ
อ่า
ช่วงของที่เม็ดเงินเนี่ยกระแสเม็ดเงินโลกเนี่ยโอ้โหมันไหลกันมั่วไปหมดเลยนะ
อืม อือฮึ
hedge fund ถือว่าเป็นตัวการที่ทำให้กระแสเม็ดเงินไหลไปหมดเพราะฉะนั้นผมก็เลยนึกถึงนักลงทุนคนนี้ที่เขาตั้งกันว่า
อืม
อือฮึ
ฉายาของเขาพ่อมดการเงิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมดการเงิน
พ่อมดการเงิน
แสดงว่าเขาจบฮอกวอตส์ใช่ไหม
ฮอกวอตส์ รุ่นรุ่นไหนรุ่นไหนรุ่น
หาหน่อยไงแล้วกันเองละ
รุ่นเดียวกับแฮร์รี่พอตเตอร์ป่ะ
เป็นรุ่นพี่แฮร์รี่พอตเตอร์
ผม
ทำไมอ่ะแก่
ผมว่าถ้าหน้าอย่างนั้นน่ะเป็นรุ่นเดียวกับดัมเบิลดอร์เชื่อผมเถอะ
<laughs> โอเค
คุณจอร์จโซลอส
โอ
อ่าใช่
้
อ่านั่นแหละคุณจอร์จโซลอสเนี่ย
จอห์นสล็อต
ถือว่าเป็นพ่อมดการเงินนะฮะ
อ่ะฮะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบวิกฤตต้มยำ
อ่าปี ต้มยำ
วิกฤต
กุ้ง
กุ้ง
ต้มยำกุ้ง
ตอนนั้นเนี่ยเขามาโจมตีค่าเงินบาท
นั่นไง
อ่าฮะ
แล้วทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยเราต้องลอยตัว
อือฮึ
ใช่
พอลอยตัวขึ้นมาเนี่ยโอ้โหประเทศไทยนี่เจอวิกฤตขึ้นมาเลย
อ่าฮะ
อืม
แล้วทำให้ผมคิดถึงเรื่องของค่าเงินเนี่ยวันนี้ค่าเงินยูโรก็มีปัญหานะ
อือฮึ
อือฮึ
เออคุณรู้เปล่าว่าทำไมค่าเงินยูโรมีปัญหา
ทำไมครับ
ผมรู้
เพราะว่า
จริงเลย
เพราะมันยูโร
โอ้
อ่า
โอ
จริงๆจริง้ๆผมเชื่อว่าไม่รู้นะผมมอง
เรื่องค่าเงินถามผมไม่ได้
ยูต่ำมากอะนะ
ว่า เรื่องของค่าเงินเนี่ย
ยูโร
อืม
ชื่อของค่าเงินเนี่ยมันสัมพันธ์จริงๆนะ
ถูกถูก
คิดนานวะ
อ่ายูโรคุณคุณไปตั้งได้ยังไงว่า
นี่ ตามเศรษฐศาสตร์เขาเลยนะเนี่ยนี่หลักเศรษฐศาสตร์ของเขาเองนะ
เออ
ของใคร
ยูโรคิดได้ไงคุณคิดดูแล้วกัน
ยูโร ยูโรโล
โอ
เออ
เอ้อถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นยูไฮเนี่ย
นี่ที่หายไปครึ่งชั่วโมงไปเตรียมมุกนี้กันนะโอ้โห
เออน่าซื้อ ไม่ นี่แหละ นี่แล้วคุณรู้ไหมคุณรู้ไหมว่าช่วงนี้เนี่ยจีนทำไมถึงเข้ามาช่วย
อ่าฮะ
ผมรู้
ค่าเงินของเขา
ผมรู้
เอาอีกแล้วรู้อีกแล้วอัน
ไม่ต้องผมตอบเอง
อะไรผมรู้เฮ้ยผมอยากตอบ
เนี้ยโห
อ่าอะไรอะไรอ่ะ
เพราะว่าเขาใช้ค่าเงินหยวน
หยวนหยวนหยวนน่ะ
อ๋อ
อ่า
หยวนใช่ไหมตามสกุลนี่มันมีหลักการทฤษฎี
ใช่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 และคุณรู้หรือเปล่า
ไปเตรียมกันมาเยอะนะ
คุณรู้หรือเปล่าว่าทำไมเกาหลีเหนือเนี่ยถึงโจมตีเกาหลีใต้ตลอดเวลา
เอาอีกแล้วเหรอ โอ้อ่ะ
ให้คุณตอบมั้ง
โอ้ยผมไม่รู้
เอ้าเพราะว่าเกาหลีใต้ใช้ค่าเงินอะไร
วอน
วอนซะแล้ว
นะ
เกาหลีเหนือบอกเล่นมันยิงมันเลย
ไม่ได้เตรียมด้วยอ่ะโอ้โหแล้วเนี่ย
ไม่ค่าค่าเงินค่าเงินมันมีผลไอ้
โดนหัก
เออ
ชื่อชื่อสกุลแต่ละสกุลเงินเนี่ยมันมีผล
หลัง อืม
เออจริงเปล่า
จริง
จริงๆเอาค่าเงินบาทเนี่ยคุณไปดูสิปีสี่สิบทำไมค่าเงินบาทถึงเจ็บกันนัก
อ่า ทำไมอ่ะ
ก็มันบาทเนี่ยเออ
ๆนั่นไง
พม่านี่คนไม่ค่อยใช้ค่าเงินพม่าเพราะอะไร
ทำไมอ่ะ
พม่าจ้า
จาร์ดเถอะโอ้ โห
เออดอลลาร์ดอลลาร์ดอลลาร์เออคุณดูดอลลาร์สิ
ทำไม
ทำไมดอลลาร์ถึงคนชอบใช้กันทั่วโลก
ทำไมอ่ะไม่รู้
ก็ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วดอลลาร์อาณานิคมคนก็ใช้
ดอน
แต่
โอ้
กันทั่วโลก
พี่เขาสูงมาก
เป็นทุนสำรองทั่วทั่วโลก
คือคือมันเป็นหลัก
เออ
น้ำตาจะไหล
มันเป็นหลัก มันเป็นหลักที่ที่คนคิดให้ให้จำค่าเงิน
มันคิดได้ไงวะ
อ่า
คนไม่ได้คิดหรอก
เขาไม่ได้คิด
คิดกันเองเนี่ยแหละ
โอ้ นี่เล่นไปเยอะเสียเวลา
เอาล่ะ
โอ้โห
พี่เลนว่า
เอาเอาเอา
เอาไปดูประวัติกันเหรอ
ก็ไปดูคนนี้โจมตีค่าเงินบาทนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นพ่อมดการเงินครับประวัติเขาเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันครับ
อืม
จอร์จ โซรอส เดิมชื่อจอร์จี้ ชวาร์ต นักธุรกิจชาวอเมริกันเชื้อสายฮังการี เป็นนักวิเคราะห์ค่าเงิน นักลงทุนหุ้น ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานบริษัท Soros Fund Management และสถาบัน Open Society Institute นิตยสาร Forbes ได้จัดให้จอร์จ โซรอสอยู่ในอันดับที่ สามสิบห้า ของบุคคลที่รวยที่สุดในโลก มีทรัพย์สินมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านเหรียญสหรัฐ เขาได้บริจาคเงิน หกพัน ล้านเหรียญสหรัฐเพื่อการกุศลตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นต้นมา โซรอสเคยเป็นสมาชิกในคณะกรรมการของ Council on Foreign Relations และยังเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้ง Center for American Progress ปัจจุบันจอร์จ โซรอสก็ยังคงมีตัวแทนในคณะกรรมการอยู่ แม้ว่าตัวเขาเองจะคิดว่าเป็นการกล่าวชมยกยอกันมากเกินไป แต่ชาวรัสเซียและชาวตะวันตกก็มองว่าการสนับสนุนทางการเงินและการจัดการของเขาเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้จอร์เจีย โซรอสประสบความสำเร็จในสหรัฐอเมริกา อดีตประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด ได้เขียนถึงจอร์จ โซรอสหลังจากที่เขาออกหนังสือ The Alchemy of Finance เมื่อปีคริสตศักราช สองพันสาม ว่าจอร์จ โซรอสได้สร้างความโดดเด่นในด้านที่เขาเป็นผู้วิเคราะห์มาก โซรอสนับได้ว่าเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จอย่างมหาศาล และเป็นที่รู้จักในความฉลาดหลักแหลมของเขา เพราะโซรอสจะถอนตัวเมื่อยังอยู่ในจุดที่มีความได้เปรียบ การกระทำของโซรอสได้เพิ่มแรงกระตุ้นให้มีการเปลี่ยนแปลงในหลายประเทศ ให้กลายเป็นประเทศที่สนับสนุนสังคมเปิด นอกจากโซรอสจะส่งเสริมเสรีทางการค้าแล้ว สิ่งที่สำคัญกว่าคือการที่ปรับให้ประชาชนเปิดรับความคิดใหม่ๆ ให้ประชาชนของประเทศนั้นๆ ยอมรับฟังแนวคิดและการกระทำที่แตกต่างออกไป
และนั่นแหละฮะก็คือประวัติของคุณจอร์จโซรอสนะฮะ ก็
อือหือ
เชื้อสายยิวอีกแล้วอ่ะ
ยิวคนยิว
ใช่
คนยิวนี่เก่งเก่ง
เขาเรียกมุมมองทัศนคติของคนยิวเนี่ยเขาจะเขาจะคิดอะไรที่มันไม่เหมือนชาวบ้านเขาคิดกัน
อ่าฮะ
อืม
ก็เลยทำให้แบบว่ามันมีวิวัฒนาการเจริญรุดหน้าขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
ทางทางด้านความคิดนะครับ
ไม่น่าเชื่อก็คนยิวอย่างที่ผมบอกไปมันอยู่กลางประเทศอาหรับอ่ะ
ด้านความคิด
อ่า
อืม
แล้วเขาอยู่ได้ยังไงอ่ะ เออ นั่นแหละ เพราะว่าเขามีคนเคยบอกผมนะว่าคนยิวที่ฉลาดเพราะอะไร เขารู้จักเรื่องของการเข้าใจคน
อืม
เออ จริงๆ เขารู้จักเรื่องของการเข้าใจคน และเขาก็รู้จักอารมณ์ขันด้วย คนยิวเนี่ย เออ ผมถึงบอกเลยว่าเขาจะมีคนที่แบบว่าอารมณ์ขัน แล้วเขาจะเจรจาติดต่อทางธุรกิจได้ดีมาก
ขำไม่ออกเมื่อตอนปีหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าสามศูนย์ตอนตอนที่พ่อเขาร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ย
อืม อืม
อ่าฮะ
เขาถูกจับเป็นเชลยอยู่ที่ไซบีเรีย
นั่นไง
อืม
เขาว่าคุณว่าคนยิวเนี่ยเขาขำออกไหม
อืม
ถึงขนาดเขาต้องเขาต้องย้ายไอ้นี่เลยนะตอนนั้นน่ะแบบกระแสของสงครามโลกมันรุนแรงมาก
อืม ใช่เมื่อก่อนนะผมอ่ะเล่าให้ฟังนิดนึง คือนาซีเนี่ยจำได้ใช่ไหมฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
ฮิตเลอร์
อืม
อ่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวนะฮะ
อือหือ อืม
อ่า
ที่เลยเป็นประเด็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ
อืม
ซึ่งก็ทำให้คนยิวก็ต้องอพยพกันเยอะ
ใช่
อ่าฮะ
และเขาก็อพยพไปที่ไหน
เขาเปลี่ยนแปลงไอ้นี่ก่อนเขาเปลี่ยนแปลงเอกสารของตัวเองว่าไม่ไม่ให้เชื้อสายยิว
อ่าใช่เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อ
ให้แบบว่าให้รอดอ่ะให้
อืม
อ่า
นะ
รอดจากการโดนโดนจับฆ่าเนี่ย
อ่าโดน
อ่า
อ่า
ตามล่า
เซอร์ไว้ตั้งแต่เด็กนะเออเซอร์ไว้เอาชีวิตรอดตั้งแต่เด็ก
เอาตัวรอดก่อน อืม เซอร์ไว้เลยครับทำให้คุณรู้ได้เลยว่าจ่ายเงินใต้โต๊ะเป็นยังไง
อ่า
<laughs> เออ
<laughs> ตั้งแต่เด็กเลยคุณ
แสดงว่าเขาเอาตัวรอดเก่งตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะฮะ
อืม
คุณพ่อเขาช่วยไง
แล้วเป็นไงเออเป็นยังไง
พ่อมาช่วย
คุณพ่อเขาเริ่มจากการเปลี่ยนชื่อก่อนเป็นโซรอสพ่อเขาชอบมากเลย
อืม เมื่อก่อนไม่ได้ชื่อโซโซลอสเหรอ
ไม่ชื่อ
แล้วก่อนชื่ออะไรครับ
สวอตหรือเปล่า
สวอชเออ
สวอน
เออ
เออไม่รู้ เออ
นั่นแหละก็คือแต่พ่อเขาชอบชื่อนี้มากเลย
อืม
เพราะ
เพราะพ่อบอกว่าอ่านจากหน้าไปหลังจากหลังไปหน้าก็จะได้เป็นโซลอสหมดเลย
อ๋อใช่ใช่
ใช่เหรอ
S O R O
O R O
เดี๋ยว
S
S
เดี๋ยวเดี๋ยวโซลอสซอสโล
ไม่ไม่ไม่เขาไม่ได้อ่านตามภาษาไทย
นั่นหวนนั่นหวน
อ๋อเหรอ
คือถ้าคุณถ้าคุณวางตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะครับ
อ่า
S O
R
R
R O S
O
O S อ่ะแล้วคุณลองอ่านย้อนหลังกลับมา
เออ
อ่า
เออ
มันก็ได้โซลอสเหมือนกัน
กลับหน้ากลับหลังก็โซลอส เออโซลอสแปลว่าอะไรคุณรู้ป่ะ
ใช่ แปลว่าคนต่อไป
คนต่อไป
คนต่อไป
อ่า
หมายถึงว่า
เออ หมายถึงอะไร
คนต่อไปเรื่อย
ไม่ใช่ ตลอดเลยคุณเล่น
อ่าฮะ
อ่ะเป็นยังไงต่อ
อ่า
ประวัติของเขาอ่ะเรามาให้ผมฟังนิดนึง
ก็ประวัติของเขาคือตั้งแต่อายุสิบสามเนี่ยเขาก็ตอนนั้นอ่ะมีสงครามนาซีใช่ไหม
ๆอือฮึ
อืม
เขาก็เลยจากนั้นเขาอพยพมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษ
นั่นไงเห็นไหม
อ่า
อ่าฮะตอน
คือเขาไปฮังการีก่อนแล้วเขาก็โอ้โหก็ยังต้องหลบต้องซ่อนต้องอะไร
อ่าฮะ
อืม
อยู่นะ
อ่าปี
แล้วท้ายที่สุดก็ไปไหนเนี่ย
ปีหนึ่งเก้าสี่ห้าเขาอพยพมาอังกฤษ
อืม อืม
อืม
จากนั้นเขาก็ได้เรียนที่ London School of Economy
อืม
อืม
Economic อ่า
อ่าโอเค
ได้ทุนใช่ไหมได้ทุนเรียนต่อที่นั่นนะครับก็ก็เป็นมหาลัยที่ผลิตนักเศรษฐศาสตร์ชั้นนำของโลกเลยทีเดียว
ครับ
อ่าฮะ
อืม
อย่างน้อยๆเนี่ยศิษย์เก่าดีเด่นของเรามีอยู่คนหนึ่งที่เป็นคนไทยคุณรู้ไหมใคร
จริงเหรอ
อืมคุณรู้ไหมใคร
จริงดิ ใครอ่ะ
ด็อกเตอร์ป่วยอึ้งภากร
โอ
อ๋อ
้
ที่เป็นคนวางรากฐานระบบเศรษฐกิจไทยของไทยเนี่ยมันจนปัจจุบันเนี้ย
อืม ใช่ไหม เขาจบเขาจบโรงเรียนไหนนะฮะ
อ่า London School
อ่าเพราะฉะนั้นไม่ใช่ฮอกวอตส์นะฮะถึงแม้เขาจะเป็นพ่อมดกัน
อ๋อ
อังกฤษเหมือนกัน
กันก็เถอะ
อ่าฮะ
อ๋อเหรอ
อังกฤษเหมือน
แต่
เออเออเออ
กัน
แต่ที่เขามีความรู้เรื่องการเงินเขาไม่ได้เรียนเรื่องการเงินอ่ะเขาเรียนปรัชญานะเขาเรียนปรัชญา
อืม
อืมอืม
อืม
อาจารย์ของเขาชื่อคาร์ลพอปเปอร์
คาร์ลพอปเปอร์
พอปเปอร์
เป็นคนที่เป็นดังอ่ะเรื่องเรื่องปรัชญา
หุย ผมจะบอกเลยว่าเขาเรื่องของการเมือง
อ่าฮะ
นะฮะคาร์ลพอปเปอร์เนี่ยถือว่าเป็นคนที่ที่ที่จอร์จโซรอสอ่ะนับถือเลย
ใช่แล้ว
อืมแรงบันดาลใจว่าไอ
เพราะว่า ณขณะ
อ่า
ดอลว่างั้นเถอะ
นั้นเนี่ยคุณต้องคุณต้องรู้นะว่าณขณะนั้นน่ะสังคมคอมมิวนิสต์เนี่ยมันปกครองไปทั่ว
อือหืออืม
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องการอิสระแล้วก็ทางด้านของพอปเปอร์เนี่ยแหละก็เป็นคนจุดประกายความคิดนี้ขึ้นมาใช่
อ่า
อืมใช่ใช่หลังจากนั้นเขาก็ไปเป็นบอย
ไหมคุณอ๋อ เออ
อ่า
เป็นบอยก็มีนะครับ
อ๋อ อืม อืม
แล้วก็
คือทำทุกอย่างแหละที่ได้ตังค์อ่ะ
เป็นคนเป็นคนปลูกแอปเปิล
อืม
อืมเป็นปลูกแอปเปิลด้วย
ทาสีบ้านอืมเขาทำทุกอย่างเพื่อจะได้เงินมา
อืม
นั่นแหละเขาก็ทำทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้เงินมาคราวนี้เขาก็เลยส่งเสียตัวเองด้วยการแบบทำอย่างเงี้ยแอปเปิลทำแอปเปิล
อืม
ช่างทาสีหลังจากนั้นไปเป็นกุลี
เออ
อ่าฮะ
กุลี
กุลีด้วย
กุลีขนกระเป๋าตามสถานีรถไฟ
โหนี่คือชีวิตของมหาเศรษฐีโลก
อืม
แต่
จอร์จโซรอสเหรอเนี่ย
แต่ตอนจบมหาลัยเขาได้ทำงานธนาคารนะโอ้โหเริ่ม
อืม
จากปรัชญาไปทำงานธนาคารโอ้โห
นั่นน่ะ
เออ
มันแบบกระโดดข้ามสายกันมากเลยไม่ไม่เข้าใจว่าเขาไปมีความรู้ทางด้านการเงินได้อย่างไร
ใช่ไหม
อืม
มันก็คงจะมีเรียนมีสอนกันบ้างแหละ
แต่แต่คือที่อย่างหนึ่งก็คือเขาชอบอ่านมาก
อ่า
เขาเป็นคนรักการอ่านอีกแล้ว
อืมเอาอีกแล้ว เห็นไหมคนอ่านเนี่ยเราคุยกันมาหลายๆเทปคน
ถูกถูก
อ่า
ที่อ่านเนี่ยย่อมได้เปรียบ
ใช่
ถูกต้องถูกต้อง
จอร์จโซรอสคุณรู้เปล่าว่าเขามีคำพูดเนี่ยหลายภาษามากเลยนะ
อืมอืมอืม
ภาษาเขาพูดโอ้โหเขาไปเจอฮังการีก็พูดได้เจอยิวเยอรมันเขาพูดได้หมด
อ่าใช่ใช่ภาษาเก่าแก่
อืมอืม
อังกฤษ
อะไรเขาก็รู้หมด
เอออังกฤษสหรัฐเขาพูดได้หมดเลยนะ
อือฮึเหมือนกัน
นั่นคือข้อดีของเขา
เอาเหมือนกันเหรอ
อังกฤษแค่สำเนียงแค่สำเนียง
ไม่ไม่ นั่น
เอาเหรอ
เปลี่ยนแค่สำเนียง
นั่นนั่นคือข้อดีของเขาในการติดต่อกับคนอื่นได้
เออ
อ่า
โดยที่แบบไม่ต้องผ่านล่ามไง
อืม
อือฮึ
เออ
เขาสามารถสื่อสารได้โดยตรงเลย
ใช่ไหมอ่ะแล้วหลังจากนั้นเขาไปยังไงต่อ
อืม
ปีหนึ่งเก้าห้าหกเขาย้ายเลยไปอยู่อเมริกาไปอยู่ที่นิวยอร์ก
อืม
อ่า
ไปเป็นอะไรครับ
ในตำแหน่งนักเก็งกำไรและการแลกเปลี่ยน
นั่นไงเข้าสู่
นัก อ่า
อาชีพของเขาโดยแท้ปีไหนนะฮะ
อ่าหนึ่งเก้าห้าหกครับ
หนึ่งเก้าห้าหกโอ้โห
เป็นนักค้าหุ้นในนิวยอร์กเลย
นานมากนะ
อือฮึ
อืม
จนมาถึงขณะนี้แล้วยังไงต่อชีวิตของเขา
หลังจากนั้นเขา ปุ๊บพอทำงานไปเขาเริ่มคิดกฎที่คุณแสบจะอธิบาย
อ่ากฎในอนาคตเขาเรียกว่ากฎสะท้อน
อ่า
นี่เลยต้องผมเลย
reflexivity
<laughs> ใช่เหรอ
กระจกเอ้ยเอา
กระจกสะท้อนโอ
ก็กระจกมัน้สะท้อนหรือเปล่าเรา
มันคือหลักมันคือหลักการเดียวหลักการเดียวกับกระจก
ยังไง
อ่าฮะ
ใช้หลักการเป็น
เออ
คือ
เป็นทฤษฎี
คือถ้าไปยืนนี่ต้องเห็นหน้าตัว
อ่า
ใช่
เอง
ใช่ใช่
ใช่มันมันมันเป็นทฤษฎีในการ
ไม่ใช่พี่ป๋องใช่ไหมจะมีคงมีผี
เอางี้เดี๋ยวผมขออธิบายขออธิบายคร่าวๆนิดหนึ่งนะ
อืม
อ่าฮะ
หลักการกระจกสะท้อนเนี่ยมันจะเป็นการบ่งบอกว่าทุกๆอย่าง
อือฮึ
อืม
ที่คุณคาดไว้เนี่ยว่ามันจะสมดุลเงี้ยมันไม่ใช่อ่ะผมยกตัวอย่างนิดนึงนะอย่างเช่นคุณ
อืม อ่าฮะ อ่า
นี่
บอกว่า
สมดุล
บริษัทอ่าเดี๋ยวผมค่อยเดี๋ยวอันนี้ผมค่อยมาอธิบายอีกทีนึงผมจะบอกว่าอย่างบริษัทอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณมองว่าบริษัทเนี้ยขาดทุนมากๆมันควรจะ
โอ้โห
อือฮึ
ต้องเจ๊งไหมตามหลักตรรกะตาม
เจ๊ง
อ่า
หลักตรรกะเจ๊ง
ต้องเจ๊งเลย
เจ๊งแน่นอน
เจ๊งใช่แต่เขาบอกว่าก่อนที่มันจะเจ๊งมันจะเกิดความผันผวนก่อนมีทั้งแรงซื้อ
อือฮึ
อือฮึ
แรงขาย
อืม
นี่แหละฮะเขาเรียกว่า reflexivity
อ่า
ขอขออีกทีขออีกทีสำเนียง
ทฤษฎี reflexivity
อือฮึ
ทฤษฎีสะท้อนอ่าทฤษฎีสะท้อน
reflexivity ใช่ทฤษฎีสะท้อนเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปแล้วกันแต่อยากให้คุณเหน่งเล่าประวัติของเขามาให้ผมฟังให้หมดก่อนโดยเฉพาะเรื่องของเขาไปมีวีรกรรมขึ้นมาที่อังกฤษหลังจากที่เขาเป็นต้องบอกเขานะว่าเขาเป็น
อืม อืม
อืม
อยู่เป็นนายธนาคารน่ะ
อ่าฮะ
อ่าฮะ
แป๊บหนึ่งแล้วก็เป็น hedge fund เป็น hedge fund นะเป็นยังไม่เป็น
อ่า
hedge fund ตอนนั้นเนี่ยเขาอยู่ mutual fund ก็คือกองทุนรวมนะฮะกองทุนรวมแล้วยังไงต่อ
กองทุน เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมทำความเข้าใจก่อนเผื่อคุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้ให้คุณแสบช่วยอธิบายหน่อยระหว่าง
อ่ะ
mutual fund หรือกองทุนรวมกับ
อ่า
hedge fund เนี่ยแตกต่างกันยังไง
อ่า
อ่าอ่า
คือเขาไปอยู่ mutual fund หรือกองทุนรวมก่อนค่อยมาอยู่ hedge fund คือ mutual fund เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นกองทุนรวมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะออกหน่วยลงทุนให้นักลงทุนซื้อ
อ่า อ่า
อือฮึ
นะครับอย่างที่คุณไปซื้อแอลทีเอฟ
แล้ว มีผลตอบ
อะไรอย่างเงี้ย อาร์เอ็ม
อ่า
เอฟ ถือว่าเป็นหนึ่งในกองทุนรวม
อือฮึ
นะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีคน
มีผลตอบแทนน้อยความเสี่ยงต่ำหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเข้าอยู่แต่ว่าเขาจะไปลงทุนในอะไร
ไม่เกี่ยว อ่า
นะครับทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่ากองทุนรวมเนี่ยเมื่อมีคนหลายๆคนเข้ามาโดยที่เราไม่ได้รู้จักมักคุ้นกันเลย
อือฮึ
อ่าฮะ
ก็ต้องมีหน่วยงานเข้ามาช่วยดูแลช่วยกำกับให้มันมี
อ่าฮะ
ซี จี หน่อยเพราะฉะนั้นกองทุนรวมเนี่ยจะต้องรายงาน
อืม
เอ็น เอ วี ตลอดเวลา
อ่า
เอ็นเอ วี ก็คือมูลค่าสินทรัพย์สุทธินั่นแหละรายงานตลอดเวลาขณะที่
อือฮึ
H Fund
ไม่ต้อง
H Fund ไม่ต้องเพราะว่าผมรู้จักคุณนี่คุณเอาคุณรวยๆนี่คุณเอาเงินมาให้ผม
อ่า อ่าเพราะเพราะพี่แสบเนี่ยเก่งเรื่องเก่งกำไรเห็นเห็นช่องทางนู่นนี่ผมอ่ามั่นใจเอาไปเลยหนึ่งล้านอ่าไป
รายใหญ่คนเดียว อ่า เอาไปเลย ใช่แล้วผมก็ให้แค่สัญญากับคุณไม่มีหน่วยงานอะไรมากำกับไง
อ่าฮะ
อืมอืม
ใช่ไหมเออนั่นแหละแล้วผมก็อิสระผมไม่ต้องรายงาน
อืม
เอ็นเอ
อืม
วี ด้วย
อืม
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้แหละก็เป็นจุดที่จอร์จโซรอสเนี่ยออกมาจากกองทุนรวมแล้วก็เข้ามาสู่การเป็น hedge fund
อ่าฮะ
กองทุนเห็ด
อ่า ยังไงต่อเป็น hedge fund ปุ๊บหนูสร้างวีรกรรมเยอะมากเลยนะเพราะว่าเขามีทฤษฎีนี้แหละ
อืม อืม
reflexivity เดี๋ยวเราจะไปอธิบายกันง่ายๆต่อไปแต่ผมขอบอกก่อนว่า
อือฮึ
จอร์จโซรอสเนี่ยเขาใช้เศรษฐศาสตร์
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของเศรษฐศาสตร์แต่ผมพูดกันง่ายๆแล้วกันว่าเขาใช้เศรษฐศาสตร์เนี่ยในเรื่องของความไม่สมดุล
อืม
มาใช้
อืม
อือฮึ
คือผมบอกคุณไปแล้วใช่ไหมว่าคนเนี่ยมองมักจะมองอะไรเป็นตรรกะ
อืม
บริษัทเจ๊งประเทศก็ต้องเจ๊ง
อืม
บริษัทบูมอุ้ยประเทศบูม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 เอ่อบริษัทก็ต้องบูมตาม
อ่า
อืม
อ่าฮะ
ถูกป่ะแต่จอร์จโซรอสบอกว่าไม่ มันจะมีอะไรที่มันมาคั่นกลางอยู่ความผันผวนผมขอเรียกเป็นความผันผวนแล้วกัน
อ่า
อืม
นะมันจะมีความผันผวนเข้ามาคั่นกลางอยู่
อืม
และเขาก็ใช้โอกาสนี้เนี่ยในการตี
อือฮึ
ค่าเงินบาทแต่ก่อนที่จะตีค่าเงินบาทเนี่ย
อ่า
อ่าเรา
เขาไปตีที่อังกฤษก่อน
เขาไปตีเมืองอังกฤษมาก่อนอ่า
เป็นยังไงเมืองอยู่เมืองเดิมของเขาที่เขาเคยอยู่ด้วยนะ
อ่าปีหนึ่งเก้าเก้าสองนะครับ
ไปตีเมืองอังกฤษ
เป็นยังไง
อืม
จอร์จโซรอสขายหุ้นเลยหนึ่งพันหนึ่งพันล้านปอนด์
เออ ขายหุ้นหนึ่งพันล้านปอนด์
ขายอยู่ดีก็ขายเลยปุ๊บแล้วก็ดูว่าธนาคารอังกฤษอ่ะจะทำยังไงต่อ
เก่งค่าเงินปอนด์ว่างั้น
อืม อืม
อ่าใช่
เถอะ
อืม
อ่าฮะ
ธนาคารอังกฤษก็ปล่อยลอยตัวเหมือน
ขายหุ้นค่าเงินปอนด์แสดงว่าจอร์จโซรอสต้องการให้เงินปอนด์มัน ลง
อืม
อ่าฮะ
อ่าพอขายก่อน
อ่า
อ่าขายเงินปอนด์ต้องการให้เงินปอนด์มันลงแสดงว่าตอนนั้นเขาต้องเห็นความบูมของเศรษฐกิจอังกฤษที่มันผิดพลาด
อังกฤษ ใช่
อ่า
แน่นอนเช่นอังกฤษอาจจะขาดดุลก็ตาม
อืม
ขาดดุลบัญชีเดินสะพัดหรือคุณคิดง่ายๆเหมือนบริษัทขาดทุนแหละ
อือฮึ
อ่าฮะ
คุณบริษัทขาดทุนแล้วค่าเงินคุณจะแข็งต่อได้ไหม
อ่า
บริษัทคุณยังจะมีคนต้องการ
อืม
ต้องการสินทรัพย์ของบริษัทคุณไหม
อืม
อ่า
ต้องการเงินต้องการบอนด์ต้องการอะไรไหม
อืม
ไม่ค่อยมีใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเขาจะต้องเห็นจุดอ่อนทางด้านของเศรษฐศาสตร์ตรงนั้นก่อนว่า
อืม
อ่า
อังกฤษน่าจะค่าเงินอ่อน
อ่าฮะ
อ่ะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยขายเงินปอนด์ออกมาเป็นเท่าไหร่
อ่า เขาเขาขายเงินปอนด์หนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งพันล้านปอนด์
หนึ่งพันล้านปอนด์ออกมา
อ่าฮะ
หนึ่งพันล้าน
เฮ้ย เยอะนะครับ
เยอะมากถ้า
เงินปอนด์หนึ่งพันล้านปอนด์ออกมาครับ
ถ้าเป็นเงินไทยก็เยอะมาก
แล้วเป็นไง
ก็หลัง
อังกฤษ
หลังจากนั้นอังกฤษค่าเงินก็ตกตามที่เขาเก็งเก็งไว้เขาได้กำไรจากการขายครั้งเนี้ย หนึ่งเท่าแถมกับอีกหนึ่งร้อยล้านปอนด์ก็คือหนึ่งพันหนึ่งร้อยล้านปอนด์
เออเออ
ได้กำไรนะ
หนึ่งพัน
เออ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยล้าน
แสดงว่าเขาเก่งแล้วไงเขาเก่งว่าอังกฤษจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่า
นะครับเพราะว่าเขามองแล้วว่าอังกฤษ
อือฮึ
อาจจะต้องมีการปล่อยสภาพคล่องเข้าไปในตลาดนะครับซึ่งการปล่อยสภาพคล่องเข้าไปในตลาดเนี่ยมันก็จะทำให้ค่าเงินปอนด์อ่อนลง
อืม เอาง่ายๆคือเหมือนกับว่าเอาเงินเยอะๆไปป่วนอะ
เออ
อ่า
เออเอออ่ะ
นึกออกไหมเหมือนเอาเงินเยอะๆไปป่วนใช่ไหม
แต่เขาต้องเห็นโอกาสก่อนไงว่า
ใช่ใช่
ใช่
อังกฤษเนี่ยถ้าทางว่าเงินปอนด์เนี่ยมันกำลังที่จะลงเขาก็เลยเอาเงินไปป่วนพอไปป่วนปุ๊บคุณเชื่อไหมว่าธนาคารเนี่ยเขาก็ตอนแรกเขาจะสู้เหมือนกันมีการสู้
อืม ได้ป่วน
อ่า
เหมือนกัน
ไม่มันเป็นมันมันเป็นกฎง่ายๆของของแต่ละประเทศอยู่แล้วเพราะว่า
อืม
แบงก์ชาติแต่ละประเทศต้องออกมาดูแลในส่วนของ
อ่า ใช่ใช่
อ่า
ของ
ใช่
เขาเรียกอะไรจุดผิดพลาดของระบบการเงินเนี่ย
อืม
อ่า
อืม
แบงก์ชาติแต่ละประเทศก็เลยต้องออกมาดูแล
ตอนนั้นมีข่าวว่าธนาคารอังกฤษเนี่ยจะใช้เงินโอ้โหจำนวนมหาศาลเลย
อ่าเพื่อ
อืม
ในการต่อสู้
ต่อสู้
อืม
แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ทำ อย่างนั้น
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจอร์จโซรอสก็ได้กำไรเยอะแต่ก่อนหน้านั้นนะผม
นิดนึง คือคือถ้าถามผมนะสู้ไปเนี่ยประเทศบอบช้ำเยอะ
ใช่จะเจ็บเยอะ
ใช่ไหม
คุณลองดูง่ายๆแล้วแบบว่าพยายามจะซื้ออีกคนพยายามจะยัน
เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูของไทยสู้ไง
เออเออ
นึกออกไหมพยายามจะซื้ออีกคนพยายามจะพยายามจะยันแต่พอค่าเงินมันมันลงตัวเมื่อไหร่แล้ว
อืม อืม
หลังจากนั้นนะเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง
อืมอืมอืมแต่คุณต้องอย่าลืมว่าภาพรวมของเศรษฐกิจเนี่ย
อ่า
อือฮึ
มันแย่ของอังกฤษเนี่ยเขามองว่ามันแย่
ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเอาตัวนี้เนี่ยไปเป็นตัวกระตุ้น
อือฮึ
เอาเงินเป็นเป็นตัวกระตุ้น
อืม
นะฮะซึ่งมันก็คล้ายๆกับการที่มาทำกับไทยเหมือนกันตอนนั้นเขาได้เงินไปเท่าไหร่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย
ล้านปอนด์
ล้านปอนด์นะครับโอ้โห
ถ้าเป็นเงินไทยก็โหสบายละ
ได้เยอะ เยอะ
ล้านปอนด์เลยเหรอ
สบายละ ใช่
ตอนตอนนั้นค่าเงินน่าจะอยู่ประมาณหกสิบป่ะค่าเงินเทียบกับเงินไทย
อืม ของอะไร
ปอนด์
ปอนด์เหรอเออเออเออ
อืมน่าจะอยู่ประมาณนั้น
ผมไม่มั่นใจอ่ะหลังจากนั้นเขาได้เขาได้กำไร
แล้วเนี่ย มันทำ มันทำให้เขาเนี่ยถูกเกลียดชังมากแต่คุณรู้ไหมเขาทำไงให้แบบว่ารักษาภาพลักษณ์กลับมา
เออ ทำไง
เขาก็บริจาคสร้างมูลนิธิซะ
อ๋อ
ไงนึกออกไหมโอ้โจมตีโจมตีให้รู้สึกแย่มากปุ๊บอ๋อไม่ผมบริจาคเงินนะครับผมช่วยเหลือนะครับ
เออ อืม อืม
หามาง่ายไง
ภาพภาพลักษณ์ดีขึ้นมาทันที
เออ อ๋อถึงว่า
ใช้วิธีนี้ ใช้พลังเงินของตนเอง
เขา เขาได้ชื่อนะขึ้น
เออ
The Time เลย
ยังไงครับ
ชายผู้ทำลายธนาคารอังกฤษโอ้โหเท่มาก
ขึ้นเดอะไทม์หนังสือหนังสือของโลกนะครับ
แหมอุตส่าห์มาเรียนประเทศเขายัง
เออเออ
บุคคลสำคัญ
ทำลายธนาคารด้วยอีกโอ
เออ
ใช่ซัด
้
เออ
ซะเลย
เป็นคนที่
เออ
<laughs> ดีมาก
แสดงว่าเขาใช้เขาเขารู้จัก
ตรงกับภาษิตเลยนะครับ
อ่า
ว่า
กินบนเรือนขี้รดบนหลังคา
จอร์จโซรอส
นี่จบมาจากลอนดอนเลยเป็นไงโอ้จัดจัด
โอ้ยตายตายตาย
ทีนี้ก็โอ้หลังจากนั้นชื่อเขาโด่งดังนะมีคนเอาเงินมาให้เขาเยอะมากเลยนะฮะ
ให้ ใช่
อ่ะฮะ
กระทั่งให้เขาเป็น hedge fund เนี่ยให้เขา
อืม
อ่า
มาเอาเงินไหลไปลงทุนทั่วโลกหรืออะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งมาเจอเรื่องของค่าเงินบาท
อือฮึ
อ่าฮะ
ค่าเงินบาทตอนนั้นต้องยอมรับนะฮะว่าเศรษฐกิจเอเชียเนี่ยโดยเฉพาะไทยเนี่ย
อืม
กำลังจะรุ่งมากตอนนั้นไทยเนี่ยมันมีคำว่านิกอืมคำว่านิกคำว่านิกนิกคุณอาจจะเกิดไม่ทัน
อ่านิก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  อุตสาหกรรมใหม่
ใช่ใช่ใช่เพราะตอนนี้ผมเพิ่งเพิ่งยี่สิบ
เออนิกประเทศอุตสาหกรรมใหม่
อ่า
ต้นต้น
อุตสาหกรรมใหม่
นิกเนี่ยพอแล้วโอ้ประเทศไทยบูมมากเลยคนเอาเงินมาลงทุนนะครับแล้วก็ประเทศไทยสั่งซื้อของจากนอกมากเลย
อ่าฮะ
อ่า
นะฮะกระทั่งไทยเนี่ย
อ๋อช่วงช่วงนั้นแบบว่าชอบแบรนด์เนมอะไรกันอย่างนี้
บูมอสังหาริมทรัพย์ตีกันปุ้งขึ้น
เออ
ใช่
ไปขนาดนั้น
เศรษฐกิจอูฟูมากช่วงนั้น
หลุยส์วิตตงหลุยส์วิตตองทุกคนต้องมีนาฬิกาต้องโรเล็ก
พ่อ พ่อแม่ผมยังซื้อบ้านเลย
เออบ้านต้องคฤหาสน์ใช่บ้านต้องหลายๆหลัง
ซื้ออีกหลังเลยอ่าซื้อบ้านอีกหลังเลย
นั่นไง
ใช่นั่นคือประเทศไทยณขณะนั้น
ตอนนี้อยู่ไหนครับ
ตอนนี้อะครับ
ไปไหนละ
ไม่รู้ใครเอาไปแล้วไม่รู้
เหลือแค่เหลือแค่เสือใบเดียว
เออ
ทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่าอะไรรู้ป่ะพอมันบูมเกินไปเขาเห็นว่ามันฟองสบู่
อือฮึ อ่
อ่
นี่
าฟองสบู่
า
อ่าที่เรารู้จักกันฟองสบู่
บับเบิ้ลบับเบิ้ล
bubble คือมันสูงเกินพื้นฐานของ
อ่า
อืม
ตัวมันเอง
อืม
นะฮะมันสูงเกินพื้นฐานจอร์จโซรอสก็มอง
เห็น
อ่า
เลยว่า
โอกาส อืม
ประเทศไทยคุณขาดดุลบัญชีเดินสะพัด
อ่าฮะ
ขาดดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยผมอธิบายง่ายๆก็คือเหมือนบริษัทคุณขาดทุนละกัน
อืม
อ่า
นะขาดทุนบัญชีเดินสะพัดก็คือการค้าติดลบแล้วก็ภาคบริการติดลบนะ
อืม
อ่า
ฮะทีนี้เนี่ย เขาก็บอกว่าเงินบาทไม่ควรจะแข็งค่าต่อไปได้แล้ว
อ่า
นี่คือภาพรวมที่เขามองเห็นเพราะนี่คือทฤษฎีของเศรษฐศาสตร์
อืม อืม อืม
อ่าฮะ
นะครับ ภาพรวมเขามองเห็นเสร็จปุ๊บเงินบาทไม่ควรจะแข็งค่าต่อไปได้แล้วจอร์จโซรอสและกองทุน
อือฮึ
hedge fund อื่นๆ
มา
ก็เลยขายค่าเงินบาททิ้งออกไป
อ่า
นี่มันตั๊กแตนชัดๆเลยเนี่ย
ยังไง
ก็แบบว่าตรงไหนที่แบบว่ามี
มีช่อง
มีช่องมีความอุดมสมบูรณ์ก็ไปกินเสร็จจนแบบเตียนโล่งบินไป
ไป อ๋อเออนะ ใช่ แล้วทีนี้เขาก็ไปตอกย้ำค่าเงินบาทปังปังปังขายค่าเงินบาท
อืม
เมื่อขายค่าเงินบาท คุณคิดว่าค่าเงินบาทควรจะแข็งค่าหรืออ่อนค่า ขายเยอะๆด้วย ค่าเงินบาทไม่มีคนต้องการ
ใช่ไม่มีใครอยาก
อ่า
มันต้องอ่อนค่าแต่
ได้
อ่าฮะ
ตอนนั้น
ยวบเลยขนาดนั้นอ่ะ
ประเทศไทย
ประเทศไทย
ไป fix ค่าเงินบาทไว้ที่
อ๋อ
ยี่สิบเจ็ด บาท
อ่าอ่าอ่า
ประเทศไทยดันไป fix ไว้ที่ยี่สิบเจ็ด
อืม
บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยจอร์จโซรอสก็เห็นค่า โอ้ จริง ๆ มันต้องเป็น สามสิบ กว่านะสามสิบ
อ่าใช่
กว่านะ
และและ
หายไปเท่าไหร่เนี่ยช่องว่างตรงนั้นยี่สิบเจ็ดเป็นสามสิบสามบาท
เออ จริงๆจริงๆเยอะจริงๆเยอะอะแล้วคุณว่าไง
ประเทศทางทางทางบ้านเราอ่ะก็เอาเงินเงินสำรองของเราอ่ะไปไปไปเหมือนแบบอ่าไปสู้กับเขา
เออ โซโซ
อุดอุด
จากระดับสี่สี่หมื่นล้านเหรียญของเราอ่ะลดหวบเหลือแปดแปดร้อยล้าน
โซ เออ ใช่ เพราะว่าเพราะว่าเขาขายทิ้งค่าเงินบาท
สี่หมื่นล้านเหลือ
ใช่ แปดร้อยล้าน
แปด
เหลือแปดร้อยล้าน
ใช่เพราะว่าเพราะไอเพราะเพราะว่าเขาขายค่าเงินบาทไงโซรอสขายค่าเงินบาทออกมา
แปดร้อยล้าน อ่าโจมตีหนักเลย
อ่า
ขายเงินบาทออกมา ส่วนทางด้านของธนาคารก็ต้องเอาอะไรเอาดอลลาร์เนี่ยที่เป็นทุนสำรองเนี่ยไป
อ่า
อุด
ซื้อ
อ่า
อืม
ไปซื้อไปซื้อไปซื้อกลับซื้อกลับจนจนลดลงมาไง
ซื้อกลับซื้อกลับ อ่า
และ
พอพอเหลือแปดร้อยไม่ไหวแล้ว
ยังไง ทำไง
เดี๋ยวหมด
หมด
<laughs> หมด
เดี๋ยวหมดหน้าตักว่างั้นนะ
หมดอ่าค่ะเดี๋ยวหมดเดี๋ยวจะแย่ก็เลยลอยค่าเงินบาท
อ่าวันที่สองกรกฎาคมจริง ๆ แล้วก่อนหน้านั้นจอร์จโซรอสเกือบ แพ้ จริง ๆ เรียกว่าเขาแพ้หน่อยก็ได้ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยสั่งเลยนะระงับเงินระงับเงินเลย
อ่า
ไม่ให้ต่างชาติกู้เด็ดขาด
ต่างชาติ ใช่
โอ้
ก็ทำให้เงินบาทเนี่ยต่างชาติไม่สามารถที่จะมีการขายออกมาได้เพื่อที่ทำให้เงินบาทมันฝืด
อ่าอ่า อ่า อ่า
ให้ต่างชาติ
อ่า
แต่ขอโทษครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นฮะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณอย่าลืมว่าสภาพเศรษฐกิจของคุณเป็นยังไง
อือหือ
อ่าฮะ
อืม
คุณขาดดุลอยู่แล้ว
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็โดนกองทุนอื่นโจมตีเรื่อยๆ ทุกคนไม่ใช่แค่จอร์จโซรอสอย่างเดียว
อืม
อ่าเริ่มเห็นแล้วไงเริ่มเห็นช่องแล้วไง
เพราะฉะนั้นก็ทำไม่ได้ไง เหลือเงินเท่าไหร่ ถึงแม้จะให้ไม่ยืมแต่ว่ามันมี offshore อยู่ offshore คือการซื้อขายเงินนอกตลาด
อืมอืม อืม
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องลอยตัวค่าเงินบาท สอง กรกฎาคมนายกชวลิตประชุมกับแบงก์ชาติ ตอนนั้นคุณเริงชัยมรกานนท์
ช่วงนั้นอ้วนเลยนะ โดนปัญหาเข้าไปอ้วนเลย
<laughs> อ๋อเหรอ
การประชุมครั้งนี้มันมันไม่ค่อยโปร่งใสนะเพราะว่ามีมีคนอื่นเข้าไปร่วมประชุมโดยที่ไม่ใช่รัฐมนตรีอย่าไปโทษว่าจอร์จโซรอสคนเดียวคนไทยก็ได้ประโยชน์ด้วยเรื่องนี้
ผมนึกว่าคุณคิดอะไรขนาดนั้น อ่า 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 อ่าอ่า
แต่เราไม่รู้ว่าเป็นใคร
ผมรู้
มันเป็นเรื่องของผล
บ้าง
ผมรู้หลายคน
ประโยชน์
ผมรู้หลายคนว่าเป็นใครบ้าง
ไม่แต่เขาบอกงี้
ตอนมีคนมีคนที่ไปอยู่ต่างประเทศด้วยป่ะ
ไม่รู้ไม่รู้แต่ตอนนั้นชินขอบรอดตาย
เฮ้ยไม่เอาคุณไม่
อ๋อนั่นไง
<laughs> ล้อเล่นเอาคุยเรื่องอื่น
คือ คืออย่างนี้เขามองเขามองว่าจอร์จโซรอสเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ใช่อาชญากรเขา
อ่า
อืม
บอกว่าเขาที่เขาทำมาเนี่ยเพื่อจะแบบว่าให้แต่ละประเทศรู้ตัวว่า
อ่าว่าเรามีจุดอ่อน
ระบบเศรษฐกิจของคุณมีจุดอ่อนแล้วนะ
อ่าให้ปรับปรุงแก้ไขซะ
อืม
อืม
ไม่ใช่มาต่อสู้กับเขา
คุณอย่ามา
อ๋อ
อ่า
มันเหมือนมันเหมือนการ bet อะมันเหมือนการเล่นพนันอะคุณนึกป่ะเมื่อกี้ที่คุณคุยกันมาวิกฤตเนี่ยมันเหมือน
อืม
อือฮึ
การ เล่นก้าวเกย์อะ
เออ
อ่า
ต่างคนต่างเกย์กันอะ
เออ
แทงกันไปแทงมาแบบไม่ยอมอะ
เออ เออ
อ่าแต่โซลอสถือ
ยัดเข้าไปยัดเข้าไป
แล้วใครเงินใครเงินหนาก็ชนะ
ไพ่
ทุก
อ่า
แต่ขอโทษครับ ประเทศไทยเงินเท่าไหร่ครับจะไปสู้กับ
ใช่
โอ้โหเป็นเงินต่างชาติได้ไงล่ะ
กองทุนโอ้โห
hedge fund ทั่วโลกอ่ะ
อ่าฮะ
นะ ก็เลยเป็นการลอยตัวค่าเงินบาทขึ้นมา
อ่า ลอยตัวจากยี่สิบห้าบาทอ่าจากตอนแรกยี่สิบห้าบาทจุดหกหกสิบสตางค์นะ
อืม อ่ะ
อือฮึ
วันแรกลอยตัวไปปุ๊บสามสิบสองบาท
สามสิบสองบาท
โอ้โห ลอยตัววันแรกจากยี่สิบห้า
อ่า อ่าขึ้นไปสามสิบสอง
เป็นสามสิบสอง
แต่มันไม่ใช่แค่นั้น มันไปถึงเท่าไหร่ แป๊บเดียวมันขึ้นทุกวัน
ไป ไปอ่อนตัวที่สุดคือห้าสิบหกบาท
ประธานโทษค่าเงินบาทหรือความดันครับ ขึ้นเรื่อยเรื่อย
ขึ้นแรงเหลือเกิน ขึ้นแรงเหลือเกิน
โอ้
เออ นั่นแหละนี่คือสาเหตุเลยที่เขา
โอ้ยตายตาย
โอ้โห
ผมไม่สงสัยเลย
คนไทยนี่เกลียดจอร์จโซรอสไม่ให้จอร์จโซรอสเข้าประเทศ
ช่วง ช่วงนั้นทำไมคนผูกคอตายเยอะมากเลย
ใช่ตอนนั้นเขาจะมา
โอ้ยจริงจริงจริงเป็นเรื่องจริง โดดตึกตายผูกคอตายเยอะมาก
ตอนนั้น
ตายเลยช่องว่างแบบว่าโอ้โห
คุณ คุณรู้เปล่าว่าคนไทยคนหนึ่งเนี่ย วันนี้เนี่ยจำคุณจอร์จโซรอสได้ดีเลย คือใครรู้เปล่า
ใช่ครับใช่ใช่คนที่แบบว่า
ถือขนมปังขายอ่ะ
ตอนนั้นมี
อ่าอ่าศิริ
นั่นไง
คุณสิริวัฒน์
วัฒน์แซนด์วิช
คุณศิริวัฒน์
คุณสิริวัฒน์คุณหมอสวัสดิ์ทุกคนอ่ะคุณนักธุรกิจจำกันได้ดีเลย
อ๋อตอนนั้น ตอนนั้นคุณศิริวัฒน์เขาลงทุนอุตอ่าอสังหาเยอะอ่า
อสังหาริมทรัพย์เป็นบริษัทเงินทุนด้วย
นายถือว่า
อ่า
นะฮะก็เยอะ
ถึงได้สโลแกนอะไรอีกคนหนึ่ง
นั่นแหละ
ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
อ่า
นั่นแหละนี่แหละนี่คือนี่คือ
อ่านะสโลแกนเด็ด
นี่คือภาพรวมของโซรอสและ แนวคิดของ reflexivity หรือว่าทฤษฎีสะท้อนกลับนะฮะ
อ่า ทฤษฎีสะท้อน
เดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าทำไมค่าเงินบาทเนี่ยมันถึงไปถึงไปถึง
เออผมก็สงสัยเหมือนกัน
ห้าสิบห้าบาท
อือฮึ
อ่าฮะ
ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วเนี่ย คนมองว่าจริง ๆ แล้วค่าเงินบาทน่าจะอยู่สักประมาณสัก สามสิบ กว่าๆหรือ สี่สิบ
อ่า
กว่าๆไปถึง ห้าสิบห้า บาทได้อย่างไรนะฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
อืม อืม
จะรู้ถึงแนวคิดของเขาครับ กับทฤษฎี reflexivity พักสักครู่ครับ